เนี่ยเรียนจบแล้วเนี่ยท่านมหานี่เป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพระศาสนาสถาบันหรือไม่ พูดตรงๆให้เป็นเป็นตัวอย่างให้กับศาสนาหรือไม่ ท่านเรียนจบแล้วฉันยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสหรือไม่ ยังเอาโทรศัพท์แนบหูแล้วก็โทรหาไอ้สตรีเพศเพื่อไอ้พูดในทางด้าน ชู้สาวอยู่หรือไม่ นั่นน่ะก็ที่ใช่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนาไปหาเรื่องผู้ที่ไม่ใช่ญาติใช่ภาวนาหรือไม่ ท่านก็ต้องวกมาตรงนี้ที่ท่านมหา นั่นไม่ใช่ว่าจะมาตำหนิ คนนั้นคนนี้ตลอดตลอดตลอดนี่ผมไม่ได้ตำหนิใครนะผมยกธรรมยกวินัยขึ้นนะ ไอ้มึงที่มาอย่างในพระสูตรนี้ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เรียน พอจดจำบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ผมใช้ศัพท์ภาษาที่จะให้พระที่ไม่ดีนั้นมาเข้าใจบ้าง หรือญาติโยมที่ไม่ดีนั่นหรือว่าสุภิกาที่ไม่ดีนั่นเข้าใจบ้างผมจึงใช้คำว่าด่าไง ในนั้นก็เพียงว่าตำหนิ ว่าตำหนินี่เราพวกเราฟังไหมล่ะ พระพุทธเจ้าตำหนินี่ผู้ที่ฉัน พัดสองครั้ง พวกเราฟังไหมล่ะ ก็ไม่ฟังนี่ด่าเออพระเจ้าด่าเนี่ยไม่พอใจเนี่ย ที่ฟังภาษาบ้านเรานี่มันง่ายกว่าเพราะพวกพวกเราไม่ใช่ผู้ดีนี่ นั่นแหละพวกเรานี่มันมันเป็นจิตอปีอยู่เนี่ยเนี่ยผมจะพูดอย่างนี้นะ เนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าจะไปว่าคนนั้นคนนี้นะ ในพระสูตรในอะไรนั่นก็เพียงว่าตำหนิ อืม ผมจะใช้คำว่าด่า ก็สาธุที่ฟังธรรม จะไปเรียนยังไงผมตาก็ไม่ค่อยดีแล้วแต่ยกให้ธรรมหานั่นแหละแต่เรียนแล้วก็จะเป็นตัวอย่างด้วยในธรรมหา ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วนี่เอาเป็ดเอาผีออกมาเป็นพานนะไปว่าคนนั้นคนนี้แล้วกลับมาดูตัวเองยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองมกราบาทหรือไม่ ยังมีโทรศัพท์โทรศัพท์แนบหูโทรหาลิงหาลายคนนั้นหรือไม่ยังกลับรถเล่นอยู่หรือไม่ ยังมีอาการกิริยาที่เลื่อยๆตื้อๆเหมือนทางโลกหรือไม่ ต้องวกมาตรงนั้นที่ท่านมหา นั่นผมนี่ไม่มีคำว่าที่เป็นแต่ต้องของของสิ่งนั้น ผมจะศึกษาในพระวินัย เล็กๆน้อยๆเท่าที่ผมจะรักษาได้ผมศึกษาผมศึกษาหมดเลยผมจำไม่ได้หมดละ ในนี้ผมก็จำเอานวโกวาทติดย่ามไปนั้นแหละที่บอกว่าสมควรไม่สมควรที่เป็นอาบัติทั้งนั้นนั่นผมก็ว่าสมควรไม่สมควรก็เอาทางไหนเอาทางโลกที่ทางโลกทางโลกเขาตีเตียนนั่นที่นี่ตีเตียนที่ที่เรียกว่าโลกวัชชะนั่นท่านมหากราบขอขมาท่านมหาด้วยนะอืมก็สาธุด้วยนะ โอ้ก็ด่าผมหนักอยู่นั่นน่ะผมใช้คำว่านี้นะผมใช้คำว่าด่านี่แหละสาธุด้วย <laughs> ที่ฟังธรรมไม่เป็นอย่างนั้นแหละผมไม่ได้ว่านะ ผมทำเท่าที่ผมจะทำได้ และเป็นตัวอย่าง ในเรื่องพระวินัยด้วย เรื่องการก่อก่อสร้างสร้างนี่ผมก็ไม่มี พอผมศึกษาดูแล้วว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ไม่พาก่อพาสร้าง นี่ ไม่ใช่ว่าผมประมาท แต่พูดถึงหลักธรรมหรือวินัยนะ เรื่องพระสูตรต่างๆนี่ผมก็กล่าวขอขมาท่านมหาตลอดนี่ พระเจ้าว่าท่านมหาผู้ที่เรียนเก่งผู้มีสติกำลังปัญญามาปกป้องพระพุทธศาสนามาปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันไม่ใช่ว่ามาด่ากันมาหาเรื่องกันมันก็ไม่ถูกนะ ผมไม่ได้หาเรื่องใครนะผมเป็นกลางที่สุดนะนี่ก็ท่านมหาเข้าใจนะ ท่านมหาที่ด่าผมนั่นแหละ มีหลายมหาอยู่นั่นนะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าผมกล่าวขอขอขมาและกล่าวขอขอบคุณขอบคุณด้วยที่ตำหนิผม แต่ผมใช้คำที่บอกว่าไม่เหมือนหมูนั่นแหละ เพราะว่าจะถ้าพูดอะไรถ้าพูดตามภาษาบ้านเราว่าไอ้พวกเรามันเป็นจิตไอ้คุย อย่างเราท่านมหาเข้าใจนะ เป็นจิตอปีอยู่ไงมีกิเลสเปรตอยู่ในใจนี่นะ เราจะใช้คำว่าตำหนิตำหนินี่ฟังแล้วมันงามเกินไปไง นั่นแหละมันไม่ฟังหรอกท่านมหา นั่นแหละ นี่มหาที่ว่าผมนะนะนี่ผม พูดให้ฟังถ้าใช้คำว่าตำหนิตำหนิมันไม่งามผมคิดว่างั้น เราใช้ว่าด่าซะเออภาษาว่าเราเป็นไงมันง่ายกว่าไม่ต้องว่าพระเจ้าตำหนิ ไอ้คนนั้นหรือ ไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ตำหนิ พระรูปนั้นตำหนิตำหนิเอานี้จะพูดแล้วมันมันงามนะท่านมหา เลยใช้คำว่าด่าดีกว่าขอท่านมหาเข้าใจนะในเรื่องธรรม ไอ้ในเรื่องหลักพระสูตรอะไรต่างๆนั้นผมก็ต้องยกให้ท่านมหา เพราะผมไม่ได้เรียนไง บาลีผมก็ไม่ได้เรียนไม่เรียนปริไอ้ไม่ได้เรียนปอนั่นปอนี่นั่นมันท่านมหาท่านมหาก็สาธุเรียนนี่เก่งและ ปฏิบัติเป็นตัวอย่างด้วย ไม่ใช่ว่าเรียนจบเป็นมหาแล้วนั่นยังไปหาจีบสาวอยู่มันก็ไม่ถูกนั่นน่ะ เรียนจบเป็นมหาแล้วเนี่ยก็ยังจะไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนกับว่าญาติโยมมันก็ไม่ถูก นั่นน่ะเรียนจบทั้งภาคปริยัติเรียนจบทั้งภาคปฏิบัติด้วย อันนั้นจึงจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา ผมจะกล่าวผมจะว่าอย่างคุณเข้าใจนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ตำหนิติเตียนกันอย่างนั้นอย่างนี้ที่ผมเทศนี่ผมเทศเพื่อตำหนิติเตียนพวกติเลถีนอกรีดนอกรอยเท่านั้นผมไม่ได้ตำหนิติเตียนท่านมหานะ ผมก็ยกท่านมหาไว้ยกใบเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทุกรูป ผู้กำลังเรียนอยู่ก็ตามผู้ที่เรียนจบแล้วก็ตาม นั่นถึงจะเป็นยังไงก็รักษาหลักพระวินัยด้วยกัน เหมือนที่เราเห็นกันอยู่นั่นน่ะ ที่ศึกษาลาเพศออกมาท่านก็รักษาไว้ท่านก็ทำเป็นตัวอย่างให้เห็น นั่นน่ะไม่ได้ออกชื่อหรอกออกชื่อแล้วก็จะว่าไปก่อกระแสอีกนั่นดังที่เราเราเห็นกันดูแลกันอยู่นั่นน่ะ นั่นเป็นอีกเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจกันนะท่านมหา ผมกล่าวขอขมาด้วยนะผมพูดตรงหน่อยผมพูดจริงหน่อยนะ นั่นแหละก็ดีที่ฟังธรรม ฟังให้มันจบกันด้วยบางทีก็ตัดต่อไปครึ่งหนึ่งอ่านั้นมหาอาจจะฟังไปครึ่งเดียวไม่ได้ฟังจบว่าผม พูดเรื่องอะไรบ้างและจบท้ายปิดท้ายด้วยเรื่องอะไรบ้าง ผมพูดไปผมผมพูดไปผมก็พูดเสมอว่าผมไม่ได้เรียนนะเออผมอาจจะจำผิดนะผมกราบขอขมาท่านมหาด้วยนะ นั่นแหละพอผมแก่แล้วนี่ผมศึกษานานแล้วล่ะตั้งแต่ที่มหาตั้งห้าหกรูปที่ซัดผมนั่นแหละที่ผมพูดให้ฟังตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นู่น <coughs> จากนั้นผมก็อยู่ป่าอยู่เขาของผมมาตลอดตลอดตลอดจนมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ผมก็ไม่คิดว่าจะอยู่นี่เพราะว่าท่านมีท่านมหามากแล้วตาเต็มโลกเต็มสงสารแล้วเนี่ย ผมก็ยกไว้ให้กลุ่มนี้เป็นผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักพระวินัยของพระด้วยและด้วยพระสูตรต่างๆด้วยยกพระบาลีด้วย เห็นเราจะไปนั้นหมดมันก็ไม่ได้นี่เนี่ยเพราะผมพิจารณาแต่ตองดูเพราะผมเป็นศรัทธาธิกะ ผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นศรัทธาธิกะมีความศรัทธานำหน้า นั่นก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แหละในเรื่องพระสูตรที่บอกว่าไอ้เทวดา มาสอนพระพุทธเจ้าให้ตรัสรู้เป็นโพธิญาณนี่พวกเราจะเชื่อหรือถ้าพวกเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเนี่ยผมก็จะถามท่านมหาเลยนะแต่ท่านมหาจะบอกว่าจะโอ้ยเชื่อเทวดาเทวดานี่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำฤทธิ์แสดงฤทธิ์ แปลงร่างกายเป็นเอ้ย อะไรล่ะคนแก่คนเจ็บ คนตายและสมณะ มาสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยท่านมหาจะเชื่อเหรอ ผมก็จะถามท่านมหาว่าเนี่ย ไอ้บารมีเนี่ย ของพวกเทวดาที่สร้างบารมีสามสิบทัศหรือไงท่านมหาผมก็จะถามเลยนะ นี่แหละผมก็ด้วยความเคารพผมจึงไม่ลงใจผมจึงใช้คำนี้นี่ขอท่านมหาเข้าใจนะท่านมหาจะบอกว่าผมนี่ผิดเพี้ยนผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎกผมก็กราบขอเข้ามาได้ไงผมพูดด้วยความเคารพไง เดี๋ยวท่านจะไปไปประกาศบอกว่าเนี่ยเทวดานี่เลิศประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าอย่างนั้นเหรอผมก็ไม่ลงเหมือนกันนะท่านมหา นั่นแหละอย่าเชื่อในอ้างตำราไงในกาลามสูตรนั่นนะเราต้องพิจารณาไตร่ตรองด้วยว่าในในพระสูตรนั้นเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็ต้องดูด้วยนะท่านมหา ไม่ใช่ว่าจะอันนี้ไปหมดไป ไอ้เชื่อไปหมด เหมือนเอาดีดพินพินสามสายมาเทศโปรดไอ้พระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ไอ้ทำเพียรทุกขกิริยาเนี่ยก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณเนี่ยท่านมหาจะเชื่อได้หรือผมจะถามท่านมหานะแต่ท่านมหาเชื่อก็แสดงว่าท่านมหาไปเข้าข้างพวกเทวดากลุ่มนั้นที่นั่นผมไม่ลงเลยนะผมพูดให้ฟังตรงๆนะผมปฏิบัติมาแล้วนี่มันไม่ได้มีอย่างนั้นนะผมปฏิบัติด้วยความเคารพนี่เพราะผมเป็นศรัทธาธิกะนี่เอาศรัทธานำหน้านี่ นั่นถ้าใครประมาทพ่อผมบิดาผมผมก็จะไม่ลงทันทีทันที พระสูตรไหนที่เทิดทูนพ่อผมผมก็จะลงทันทีทันทีนี่ของท่านมหาเข้าใจด้วยนะนั่นหรือท่านมหาจะไปเชื่อเขาอย่างนั้นเหรอท่านมหาผมก็จะถามกราบขอโอกาสท่านมหาด้วยนะท่านมหาจะเชื่อเทวดาอย่างนั้นเหรอแต่ผมก็จะถามท่านมหาคืนว่าเทวดาสร้างบารมีสามสิบทัศหรือไง นี่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะเป็นไอ้ครูของเทวดาได้ยังไงอ่ะอย่างนั้นก็จะพวกเทวดาพวกนี้ก็จะหัวเราะเยาะเย้ยโอ้ยก็แต่ที่ไอ้สมณะโคดมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เพราะข้าพเจ้าไปดีดสีปี่เป่าให้ฟังนั่น นั่น ก่อนที่ไอ้สมณะโคดมจะออกบรรพชา ออกทรงผนวดนั้นข้าพเจ้าไปแปลงร่างเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะเออเพื่อสอนไอ้สิทธัตถกุมารอย่างนี้จะไม่อายไปในการพบรูปภพและรูปภพแล้วท่านมหาผมไม่ลงนะท่านมหาท่านจะบอกว่าผมบิดเบือนจากหลักธรรมหลักวินัยผมก็กราบขอเข้ามาด้วยแต่ผมพูดตามธรรมตามวินัยนะท่านมหา เพราะกาลามสูตรก็มีอยู่ก็ฟังหูไว้หูเพราะเนี่ยแหละในบางสิ่งบางอย่างพระเราก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันผมทำเป็นตัวอย่างให้เห็นด้วยเนี่ยเวลาผมพูดผมก็ทำให้เห็นด้วยนี่ก็เหมือนหลักพระวินัยอย่างนั้นผมไม่เคยจับเงินจับทองเวลาผมจะรับผมก็รับตามธรรมตามวินัยใช้จ่ายตามธรรมตามวินัยโดยมีไวยาวัจกรเป็นผู้รับให้เป็นผู้ใช้จ่ายให้นั่นน่ะถ้าไปไหนมาไหนจะให้ผมขับรถเองนี่ ผมไม่ สามารถที่จะทำได้นะท่านมหา ไกลขนาดไหนก็ตามผมก็จะเดินเอาผมไม่มีอย่างนั้นนอกจากจะมีคนที่จะขับรถให้